ในลำดับต่อไปนะครับ ผมขอเรียนเชิญคุณ Prad Kerdpairoj ผู้อำนวยการด้านความยั่งยืนภูมิภาคเอเชีย บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ ท่านจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องการจัดการกับความเสี่ยงที่เกี่ยวกับ Modern Slavery ในห่วงโซ่อุปทาน ขอเรียนเชิญคุณปราดครับ
ครับ สวัสดีครับทุกท่านผมปราดนะครับเป็นผู้อำนวยการด้านความยั่งยืนภูมิภาคเอเชียของไทยยูเนียน พร้อมกับอีกตำแหน่งหนึ่งของผมคือเป็นผู้จัดการด้านสิทธิมนุษยชนด้วยเช่นกันครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับ โอเคครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะถือโอกาสตรงนี้มาเล่า ประสบการณ์ของ ธุรกิจไทยยูเนียนเองเนี่ย ที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนโดยเจาะไปลงประเด็นเรื่องการสิทธิแรงงานนะครับเรื่อง modern slavery การหลีกเลี่ยงการใช้แรงงานบังคับแล้วก็การหลีกเลี่ยงการปฏิบัติ ที่ไม่ถูกต้องที่ไม่มีจริยธรรมต่อแรงงานต่างๆทั้งในบริษัทเราเองและในห่วงโซ่อุปทาน supply chain เราเองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะแชร์ก่อนว่า mission ของบริษัทคืออะไร นะครับ mission ของบริษัทไทยยูเนียนเราเนี่ยคือเราต้องการเป็นผู้นำความเปลี่ยนแปลง ในด้านเชิงบวกนะครับเป็น leading agent of change เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะเป็นการผลักดันเรื่องการเปลี่ยนแปลงในทางบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงธุรกิจเองหรือเชิงเรื่องความยั่งยืนเนี่ยรวมถึงด้านจัดการด้านสิทธิมนุษยชนเช่นกัน และการทำงานของเราเนี่ยเราต้องการผลักดันให้ทั้งอุตสาหกรรมอาหารทะเลเนี่ยทั่วโลกทั้งในไทยแล้วก็นอกประเทศไทยด้วยเช่นกันเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ใช่เฉพาะ เป็นเรื่องของการจัดการด้านสิทธิมนุษยชนในบริษัทและห่วงโซ่ของเราเองเท่านั้น ครับก่อนอื่นผมอยากจะให้เห็นภาพว่าบริษัทไทยยูเนียนของเราเนี่ยมีฟุตพรินท์ที่ค่อนข้างจะกว้างมากทั่วโลกเนี่ยเรา เกิดมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ตอนประมาณ40กว่าปีได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการขยายการผลิตมีขยายบริษัท นะครับไปทั่วโลกจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยมีประมาณ17 production location ทั่วโลกมีโรงงานทั้งในประเทศไทย เวียดนามนะครับในทวีปยุโรปอเมริกาและแอฟริกาทั่วโลกเรามี คนที่เป็นลูกจ้างพนักงานของเราเนี่ยเกือบ 42,000 คน นะครับความรับผิดชอบเนี่ยด้านการดูแลสิทธิมนุษยชนในห่วงโซ่อุปทานก็ต้องกว้างขึ้นเช่นเดียวกัน แน่นอนการดูแลตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนงานเราเองแต่หมายถึงคนงานที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานที่เราไม่ได้เป็นนายจ้างโดยตรง เช่นคนงานที่อยู่บนเรือประมงอยู่ในฟาร์มสัตว์น้ำนะครับหรือว่าเป็นคนงานที่อยู่ในทำงานในโรงงานที่เป็นคู่ค้าของเราเช่นกัน ผมอยากจะไฮไลท์ achievement หลักๆ ด้านสิทธิแรงงานและสิทธิมนุษยชนของไทยยูเนียน นะครับ จากการประเมินปีที่แล้ว Dow Jones Sustainability Index เนี่ย ของเราเนี่ยได้รับเกียรตินะครับ นับว่าให้เป็น Gold Class ใน S&P Global ด้าน Sustainability นะครับ ของกลุ่มอาหารทะเลโทษนะครับของกลุ่มอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์อาหาร นะครับซึ่งมีการประเมินเนี่ยมากกว่า 7,000 บริษัททั่วโลกจากอุตสาห 61 อุตสาหกรรมทั่วโลกเนี่ย ในด้านสิทธิมนุษยชนและการรายงานประเด็นด้านสังคมเองเนี่ยเราก็ได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับจากการประเมิน ด้านนี้ อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราได้รับการประเมินจาก assessment ที่ชื่อ Seafood Stewardship Index ที่ดูบริษัท ประมาณ 30 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดทั่วโลกที่เป็นบริษัทซีฟู้ดนะครับว่าแต่ละบริษัทเนี่ยมีการ contribute มีการทำงานเพื่อให้เกิด UNSDG มากขนาดไหนเนี่ย ตอนปี 2019 จากการประเมินตรงนี้เราก็ได้แรงเป็นอันดับหนึ่งทั่วโลกเช่นกัน ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลด้านสิทธิมนุษยชน ในฐานะองค์กรภาคเอกชนที่เป็นตัวอย่างที่ดี นะครับ โดยที่เราได้รับรางวัลตรงนี้เป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดการสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะด้านสิทธิแรงงานและการดูแลคนงานทุกสัญชาตินะครับ จากกระทรวงยุติธรรม ตรงนี้เนี่ยการทำงานสิทธิมนุษยชนของเราจะอยู่ในกรอบใหญ่อยู่ในกลยุทธ์ของเรานะครับที่ชื่อว่า Sea Change ซึ่งเป็นกลยุทธ์ผลักดันด้านความยั่งยืนของไทยยูเนียนที่รวบรวมทั้งกลุ่มไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางสังคมรวมถึงสิทธิมนุษยชนเนี่ยแล้วก็รวมถึงประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมว่า objective จุดประสงค์หลักๆของเรา ในกลยุทธ์ Sea Change คืออะไร ด้านที่2ข้อที่2ที่ทุกท่านเห็นในสไลด์ก็คือเรื่องประเด็นด้านแรงงานที่เราเน้นย้ำว่าคนงานของเราเนี่ย จะต้องได้รับการจ้างงานนะครับที่ปลอดภัยถูกกฎหมายและคนงานเองก็จะต้องมีสิทธิ์มีเสียงด้วยเช่นกัน ซึ่งการทำงานด้านสิทธิแรงงานสิทธิมนุษยชนทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในหนึ่ง pillar ของโปรแกรม Sea Change ของเราชื่อ Safe and Legal Labor Pillar นะครับ ถามว่าบริษัทเราเนี่ยเอางานด้านการเคารพสิทธิมนุษยชนและแรงงานเนี่ยเรามี framework ยังไง ภาพที่ทุกท่านเห็นเนี่ยก็คือเป็น framework ที่เข้าใจง่ายๆนะครับ ที่เราตั้งชื่อว่า HumanRights Due Diligence Framework ซึ่งเราทำแบบอย่างตรงนี้ถอดต้นแบบมาจากหลักการ UN Guiding Principles on Business and Human Rights หรือ UNGP เองเนี่ย ครับ โดยที่ framework ตรงนี้ due diligence เนี่ยเราตีออกมาง่ายเป็น 6 pillar นะครับ pillar แรกก็คือเรื่องการที่จะต้องมี commitment มี basic statement แล้วก็ policy ก็คือหมายถึงจุดยืนของบริษัทว่าเราเคารพสิทธิมนุษยชนนะครับ อันที่2เนี่ยก็คือเรื่องการประเมินความเสี่ยง เราก็ต้องเข้าใจว่าในบริษัทเราเองและใน supply chain value chain เราเนี่ยเรามีความเสี่ยงด้านสิทธิมนุษยชนขนาดไหน เป็นเรื่องอะไรบ้างที่เราจะต้องพึงระวังนะครับ เมื่อเข้าใจความเสี่ยงแล้วเนี่ยมันก็จะโยงไปเรื่องขาที่ 3 เรื่องการป้องกัน prevention คือเราต้องมีการทำมาตรการ หลาย ๆ รูปแบบเพื่อป้องกันไม่ให้มีความเสี่ยงด้านสิทธิมนุษยชน หรือป้องกันไม่ให้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนตั้งแต่แรก นะครับ ส่วนด้านที่4เนี่ยเมื่อเราป้องกันแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถ ชะล่าใจได้ว่าทุกอย่างจะเป็นการทำงานที่ perfect เราก็ต้องมีมาตรการที่เป็นลักษณะ audit มาตรการที่เป็นการตรวจจับ เพื่อดูว่ามีการละเมิดเกิดขึ้นหรือไม่ ทั้งในบริษัทเราเองแล้วในระดับห่วงโซ่อุปทาน เมื่อเราพบว่ามีการละเมิด หรือมีการทำตามผิดกฎ Code of Conduct ของเราเนี่ย เราก็ต้องมีการแก้ไข ซึ่งจะโยงไป pillar ที่ 5 ที่ทุกท่านเห็นในรูปนะครับ เรื่อง remedy เรื่องการเยียวยา อย่างเช่นเรื่องการเยียวยาต่อเหยื่อ หรือการแก้ไขให้ป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยง หรือปัญหาในลักษณะเดียวกันในอนาคต อันที่ 6 สุดท้ายเลยเนี่ยความสำคัญมากคือบริษัทเราเน้นเรื่องความโปร่งใส เพราะฉะนั้นการทำงานทุกอย่าง ใน pillar ที่ 1-5 เนี่ย เราจะสามารถตรวจสอบได้ เราจะมีการประกาศ ผ่านอย่างเช่นรายงานความยั่งยืนนะครับ หรือรายงาน annual report ของบริษัทเรา One Report นะครับ หรือบนเว็บไซต์ของเราเองเป็นต้น นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้โอกาสต่อไปเนี่ยอธิบาย สั้นๆว่าใน 6 pillar ของเราเนี่ยตัวอย่างอะไรที่เป็นรูปธรรมได้ อย่างเช่น pillar แรกเรื่องการมี statement การมี policy ด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ย เราก็ base มาจากมาตรฐานต่างชาติเลยคือ UNGP หรือ UN Global Compact หลัก 10 ประการนะครับ แล้วเราก็เอาหลักการที่เป็น high level principle ตรงนั้นเนี่ยกลับมาเป็น strategy ก็คือ safe and legal labor pillar แล้วใน strategy เราก็มีตั้ง milestone ตั้งเป้าหมายเป็นย่อยๆนะครับมี 5 หัวข้อ นะครับ พอเราได้ target เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มีการเอาออกมาทำเป็น policy คืออย่างเช่น ที่ทุกท่านเห็นในภาพ policy ภาพรวมเรื่องสิทธิมนุษยชน นะครับ มีการทำ Code of Conduct ที่ apply สำหรับคนงานหรือ operation ของเราเอง แล้วก็มีการทำ Code of Conduct ให้กับคู่ค้านะครับเป็นต้น ผมอยากจะโยงต่อไปเลยเรื่องตัวอย่างที่ 3 pillar ที่อยู่ pillar ที่ 3 ที่เราตั้งชื่อไว้เรื่องการป้องกันนะครับ ส่วนหนึ่งของเรื่องการป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดเนี่ยก็คือให้คนงานทั้งหมดเนี่ยเข้าใจว่าสิทธิของเขาคืออะไร สิทธิของเพื่อนร่วมงานของเขาคืออะไรในที่ทำงาน อย่างเช่นในภาพซ้ายเรามีการจัด training ที่เกิดขึ้นสำหรับคนงานต่างชาติจากพม่า ที่เราจะจัดตั้งแต่ตอนที่เขายังอยู่บ้านยังไม่ได้ข้ามมาไทยที่ไทยด้วยซ้ำเพื่อให้เข้าใจว่าวัฒนธรรมไทยกฎหมายแรงงานไทยเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเริ่มงานคือเรื่องอะไรบ้าง สัญญาจ้างงานที่เขาจะต้องเซ็นมีอะไรบ้าง มีสิทธิอะไรบ้างพันธะอะไรบ้าง เมื่อมาถึงโรงงานก็จะเป็นภาพขวาที่เรามีการจัดทำ orientation เรื่อง Code of Conduct ของเรา ซึ่งจะครอบคลุมเรื่องสิทธิแรงงานต่างๆครับ อีกอันนึงที่เป็นงานเชิงป้องกัน pillar 3ก็คือ เราก็ต้องทำให้คนที่เป็นคู่ค้าของเราเนี่ยเข้าใจว่าสิทธิแรงงานเขาจะต้องเคารพอะไรบ้างสำหรับคนงานที่เขาจ้าง อย่างเช่นภาพซ้ายเนี่ยเราได้มีการจัดเวิร์กช็อปไปหลาย ๆ ครั้ง สำหรับ ให้กับเจ้าของเรือประมง แล้วก็คนงานเรือประมงเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทย โดยจะเป็นหัวข้อเรื่อง health and safety นะครับ สุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยของเรื่องการทำงานบนเรือ เช่น ถ้าสมมติอุบัติเหตุจากการใช้เครื่องประมงจะต้องทำยังไง จะต้องทำ CPR ยังไง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็มีการจัดร่วมกับองค์กร ITF แล้วก็ยังจัดเสมอมา ด้านขวาเนี่ย ต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นได้เนี่ยกับความเสี่ยงด้านสิทธิแรงงาน modern slavery เนี่ยคือตั้งแต่เรื่องการ recruit คนงานการจัดหาคนงานต่างชาติจากประเทศต้นทาง ซึ่งมีความเสี่ยง อาจจะเกิดการขูดรีดการชาร์จเงินอย่างไม่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการ training ด้วยเช่นกันสำหรับคนที่เป็น recruitment agent นะครับ อีกอันนึงที่เป็นเชิงป้องกันก็คือเรามีทำนโยบายการจัดสรรหาแรงงานต่างชาติอย่างเป็นธรรมหรือ ethical migrant recruitment policy ซึ่งจะกำหนดเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับว่าไทยยูเนียนในฐานะบริษัทที่มีความรับผิดชอบ จะต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรบ้างให้กับคนงาน คนงานจะต้องตอบออกค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เพื่อให้เกิดความโปร่งใส เกิดความแน่นอน และคนงานเข้าใจได้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้น และไม่โดนขูดรีดนะครับ อีกอันนึงเนี่ยที่เราทำคือประเด็นเรื่องการ detection นะครับ pillar ที่ 4 ของ due diligence framework ของเรา ก็คือเรื่องการตรวจจับสิ่งหนึ่งที่เราเน้นมากก็คือเรื่องการให้คนงานเนี่ย มีสิทธิ์มีเสียง เมื่อเขารู้สึกถูกละเมิด เขาจะต้องสามารถพูดต่อเราได้โดยตรง โดยที่ไม่จำเป็นต้องกลัวว่ามีการตอบโต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นสิทธิแรงงานหรือข้อเสนอแนะหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชนก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยอย่างเช่นภาพซ้ายเนี่ยคือการส่งเสริมให้คนงานเนี่ย เกิดลงรับสมัครเป็นคณะกรรมการสวัสดิการนะครับ หรือว่ามีการทำงานร่วมกับ NGO เนี่ยเพื่อให้ถ้าสูตรคนงานไม่สะดวกใจจะคุยกับเราโดยตรงเนี่ยก็สามารถคุยกับ NGO ที่เป็น partner เราก็ได้นี่เป็นต้น ครับ ภาพนี้เนี่ยเป็นเรื่องการที่เราไปส่งเสริมความเข้มแข็งของคณะกรรมการสวัสดิการ ที่เราต้องการโปรโมทให้คนงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัญชาติใดก็ตามเนี่ยเข้ามาสมัครเป็นตัวแทนคนงานนะครับในคณะกรรมการสวัสดิการนี้ เพื่อที่เขาจะได้เป็นตัวแทนแรงงานเป็นกระบอกเสียงให้แรงงาน และมาคุยกับฝ่ายนายจ้างนะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจเนี่ยในระดับห่วงโซ่อุปทานก็คือเรื่องการไป audit ไปตรวจสอบเรือประมง ซึ่งเรามีการทำตรวจสอบอย่างเนี้ย ทั่วโลก คือเรือประมงทูน่าทั่วโลกเนี่ยเรามีการส่ง auditor ของเราไปตรวจสอบเรือหลายร้อยลำจากทุกมหาสมุทรเลยเช่นกัน ว่าเขาจ้างคนงานเขาปฏิบัติต่อแรงงานถูกต้องหรือไม่นะครับ โดยการสัมภาษณ์ฟังเสียงจากคนงานบนเรือประมงโดยตรง แล้วก็เราก็มีการทำโครงการลักษณะเดียวกันเนี่ยสำหรับเรือประมงไทยด้วยเช่นกัน ที่เราซื้อขายด้วยนะครับ คราวนี้อันต่อไปก็คือตัวอย่างกิจกรรมที่นับว่าเป็นเรื่องของการเยียวยา เมื่อเรามองว่ามันมีการละเมิดมีการทำผิดกฎมาก ทำผิดกฎที่เราไปตรวจเจอนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นในภาพเนี่ยก็คือเรื่องการสรรหาแรงงานต่างชาติที่ผมได้บอกก่อนไปหน้านี้แล้วเนี่ยเรามีกำหนดเรื่องค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องว่าคนงานต้องจ่ายอะไร เอเย่นไม่มีสิทธิ์ชาร์จค่าอะไรต่อคนงาน เพราะฉะนั้นเมื่อถ้าเราไปตรวจเจอว่ามันมีการชาร์จที่ผิดเนี่ยเราก็มีจัดการ facilitate หรือ provide การเยียวยาที่เกิดขึ้นในที่นี้ก็คือการคืนเงินบางส่วนที่มีการชาร์จเกินเนี่ยให้กับคนงาน โดยเป็นการร่วมมือตรวจสอบร่วมกับ NGO นะครับแล้วก็มีเป็นประจักษ์พยานในเรื่องการคืนเงิน ด้วยเช่นกัน ต่อไปเนี่ยผมอยากจะพูดถึงตัวอย่างเรื่องการใช้นวัตกรรมต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเรามีการ ติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็นเรียกว่า electronic monitoring เนี่ยบนเรือประมงที่เป็นอยู่ในคู่ค้าของเราเนี่ย เพื่อใช้อุปกรณ์ตรงเนี้ย ในการตรวจจับการทำประมงที่ไม่ถูกต้องในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะช่วยดูว่ามีการละเมิดสิทธิแรงงาน ด้วยหรือไม่นะครับ ต่อไปเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เราทำในเมืองไทยเนี่ยเรื่องการทำ pilot เรื่อง Digital Traceability นะครับบนเรือประมงไทยบน pilot เนี่ย โดยที่ติดตั้งอุปกรณ์ดาวเทียมบนเรือประมงตัวอย่าง แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อมีอุปกรณ์ดาวเทียมเนี่ยคนงานบนเรือประมงที่ออกเรือไปไกลโพ้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเชื่อมต่อโทรศัพท์เนี่ยกับระบบดาวเทียมเนี่ยเขาสามารถติดต่อญาติพี่น้องภรรยาของเขาได้เนี่ย ที่อยู่บนพื้นดินหรืออยู่ประเทศอื่นเนี่ยก็ทำให้เกิดส่งเสริมเรื่องสิทธิแรงงานด้วยเช่นกันนะครับ เราเชื่อเสมอว่าการทำงานของไทยยูเนียนเนี่ยด้านสิทธิแรงงานมนุษยชนเนี่ยไม่สามารถทำคนเดียวได้ จะต้องทำงานกับองค์กรหลาย ๆ องค์กร อย่างเช่นในระดับประเทศเราทำงานร่วมกับ UN Global Compact Network ประเทศไทย ระดับภูมิภาคเราทำร่วมกับรัฐบาลไทยและรัฐบาลในอาเซียนผ่าน Bali Process Governance and Business Forum ในขณะเดียวกันเนี่ยเราในฐานะผู้ประกอบการระดับโลกเราก็เข้าไป influence ประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนและความยั่งยืนในระดับ global ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นผ่านองค์กรที่ชื่อว่า Global Sustainable Seafood Initiative นะครับ เบื้องต้นผมขอจบ ตามแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณคุณปราดมากนะครับ เราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยธุรกิจเนี่ยไม่เพียงแต่รับผิดชอบในประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเฉพาะในองค์กรตัวเองนะครับแต่ว่าต้องรับผิดชอบไปถึง supply chain ทั้งหมดด้วยซึ่งการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยในหลายครั้งมันไม่ได้เกิดที่ธุรกิจของเราแต่เกิดขึ้นในห่วงโซ่อุปทานนะครับโดยเฉพาะเวลาที่คู่ค้าเนี่ยอยู่ไกลตัวมากๆนะครับอย่างเช่นไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ยมีพนักงานมีซัพพลายเออร์อยู่ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการจัดการในเรื่องของ supply chain ที่ดีมากๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิด ผมขอขอบคุณคุณปราดนะครับที่แชร์ให้เราเห็นถึง framework รวมทั้งตัวอย่างของการจัดการในเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมาก